สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตอนสุดท้ายของ Alphabet เลย แต่ไม่ต้องห่วงที่ไม่ได้เจอ คลิปเพราะว่าเดี๋ยวจะมี คลิปหน้าที่ไม่ใช่ Alphabet แต่เป็นของเล่นมานำเสนอ ครับ เริ่มกันเลย นี่เริ่มจากตัวนี้ดีกว่า Y เอ้ยเริ่มจากตัว X สิ ขั้นตอนแรก เราจะเอาอันนี้ให้มาติดกัน จึ๊บนี่ เราจะต่อเป็นแมงปอ แมงปอ แมงปอ ได้เป็นปีกแมงปอ เสร็จพอได้เสร็จแล้วนี่เป็น แมงปอต่อไปก็เป็นตัว Y ที่เป็นแบบนี้ Y มีเขา แล้วก็เราจะทำอย่างนี้จะเป็นสกอร์เปียนยังไงได้เนี่ย ถ้าใครไม่เชื่อ แล้วก็จะแปลงร่างให้ดูเลย นี่ นี่ ชึบนี่เสร็จเรียบร้อย สองตัวนี้เราก็จะเอามาเป็นตัวนี้แล้ว Z the Z and the Z แล้วก็จะ ชิปต่อไป นี่ ชิปต่อไป นี่แมงตั๊กแตน เท้าอยู่ตัวเท้าอยู่ ตั๊กแตน นี่ไว้ ข้าง หยุด อะไรนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อย เร่ง วันนี้ก็จบแค่นี้ สำหรับ Alphabet ที่สามารถเป็นแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆและสามารถรวมกันเป็นหุ่นยนต์พวกนี้ได้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาจบแล้ว ลืมกดตาม subscribe ให้เต้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ